การที่สิมาเป็นครีเอเตอร์ การที่เราเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพ และมาสร้างรายได้กับเฟซบุ๊กเด้อค่ะ ย่อมมีกลุ่มมิจฉาชีพแอบแฝง แอบแฝงในเฟซบุ๊ก ฟังเด้อค่ะ คลิปนี้สำคัญมากๆ ถ้ามีเพื่อนๆ ที่เราไม่รู้จักมาขอคุณเป็นเพื่อน มาขอเฮาเป็นเพื่อนแล้วปุ๊บ เฮาก็ไปรับเพื่อน ตึ้ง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  อย่านะคะ อย่านะคะ รอให้เป็นเย็นให้พออยู่ให้ได้ เพราะอะไร มิจฉาชีพแอบแฝงในเฟซบุ๊ก ในสื่อโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะแม่ค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าหมู่เจ้าไปกดยอมรับเขาเป็นเพื่อนปุ๊บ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  หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง ลงรูปภาพ สอง การเขียนข้อความ สาม การลงวิดีโอคลิปยาว สี่ การลงวิดีโอคลิปสั้นเรียว ให้ระวังด้วย เพราะว่าหยัง การรับเพื่อนอย่างมั่วๆ แล้วก็จะมีกลุ่มมิจฉาชีพแอบแฝง เขาจะมาแปะลิงก์แปะพนัน บาคาร่า คาสิโน ห้ามโดยเด็ดขาดเด้อค่ะ อย่ารับเพื่อนมั่วๆ เพราะว่าถ้าเจอการคอมเมนต์มาแล้วมันมีลิงก์พนันลิงก์อะไร ให้ไปลบออกแล้วก็ไปบล็อก การเข้าถึงจะลดลง การกดถูกใจจะน้อยลงนะคะ เหรียญก็จะไม่วิ่ง สังเกตเด้อ คอมเมนต์กับ สังเกตเด้อค่ะ การเข้าถึงน้อย การกดถูกใจน้อย มันจะมาจากลิงก์พนัน มาจากที่คุณไปรับเพื่อน ตึ้งตึ้งตึ้ง อย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไร เพราะฉะนั้นแล้วลบลิงก์ออกหรือบล็อกเขาออกก็ได้จ้า